มาแล้วกับ Redmi Pad 2 Pro แท็บเล็ตจอใหญ่มาก สเปคดีราคาแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง มากับหน้าจอขนาด 12.1 นิ้ว IPS 2.5K 120 Hz นะครับ ลื่น smooth สว่างดูหนังเล่นเกมแบบสะใจสุดๆ มากับ Android 15 นะครับ เวอร์ชันเกือบล่าสุดเลยมีฟีเจอร์ต่างๆ ครบลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store เชื่อมต่อต่างๆ มีหมดเลยนะครับ และที่สำคัญคือรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันเกือบล่าสุดที่เชื่อมต่อเร็วและสามารถใช้งานเป็นจอเสริม macOS หรือ Windows ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยนะรองรับ Redmi Smart Pen สามารถเขียนสามารถวาดวางมือบนหน้าจอได้โหลด PDF มาเลคเชอร์ต่างๆ ได้หมดเลย แบ่งครึ่ง 2 หน้าจอได้เช่นเดียวกันอันนี้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลย กล้องหลักความละเอียด 8 ล้านพิกเซลก็สามารถถ่ายทั่วไป สแกนเอกสารต่างๆ เก็บไว้ได้ถ่ายวิดีโอที่ Full HD สเปคมากับ Snapdragon 7s Gen 4 เล่นเกมกลางๆนะครับถือว่าโอเคเลยในระดับราคานี้ สามารถกดซื้อได้เลยวันนี้ผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับหรือกดใส่ตะกร้า